ทุกคนคะนี่คือร้านขายขนมของฝากที่มีขนมทำสดเยอะมากค่ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่นครนายกค่ะเข้ากทม มีทั้งกุ้ยช่ายแป้งบางกุยช่ายเสวย ขนมไทยไม่ว่าจะเป็นขนมชั้นใบเตยเนื้อเด้งๆ ขนมตาลใส่หน้ามะพร้าวอ่อน หรือแม้แต่ขนมไข่เนื้อเค้กที่ใส่เครื่องแบบจัดเต็มนะคะ มีหมดเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะมีศูนย์อาหารแล้วก็คาเฟ่ในตัวด้วย แถมยังมีของฝากของโอท็อปของดีนครนายกเยอะมากนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านสราญรมย์ตั้งอยู่เลยแยกสุพรรณิกามาหนึ่งกิโลค่ะเข้ากทม ที่ร้านมีที่จอดรถเยอะเลยค่ะ พอเข้ามาในร้านนะคะ จะเห็นว่ามีของเยอะมากๆค่ะทุกคนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนขนมทำสด มีทั้งขนมชั้น ขนมไข่ ขนมตาลมะพร้าวอ่อน ซึ่งวันนี้นะคะ แพรไปทานตอนเขาทำขนมใหม่พอดีค่ะ อย่างอันนี้นะคะเป็นขนมชั้นใบเตย ที่ร้านนะคะจะหยอดทีละชั้นค่ะ ซึ่งความหนาของชั้นนะคะ มีประมาณ สิบสี่ ชั้นเลยค่ะทุกคนใช้เป็นน้ำใบเตยคั้นสดนะคะ แล้วแป้งเขานะคะเหนียวนุ่มมาก ขนมพวกนี้อยู่ที่กล่องละ หกสิบ ค่ะ ถ้าซื้อ สาม กล่องนะคะ ตอนนี้มีโปร หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทด้วย สามารถคละกันได้ อย่างอันนี้นะคะ แพรจัดขนมชั้นใบเตยมาก่อนเลยค่ะทุกคน ในกล่องนะคะ ให้มาหลายชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวแป้งนะคะมีความเหนียวนุ่มยืดค่ะ แล้วก็หอมใบเตย รสชาติมีความหวานมันหวานกำลังดี ต่อมานะคะ เป็นขนมตาลมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ซึ่งเขาก็นึ่งขนมตาลชิ้นอวบไว้เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน หนึ่งกล่องนะคะ อยู่ที่ หกสิบ เขาจะมีหน้าท็อปปิ้งให้ด้วย สามารถสั่งเป็นหน้าเดียวหรือจะผสมคละกันก็ได้ค่ะ แต่ปกติเขาจะใส่ถ้วยแยกไว้ให้นะคะทุกคน ตัวหน้านะคะก็จะมีทั้งมะพร้าวอ่อน เผือก ข้าวโพด แล้วก็ฝอยทอง กล่องแรกนะคะ เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนหรือว่าเนื้อมะพร้าวอ่อนนิ่มแบบถูกต้องนะคะ ไม่แข็ง ส่วนเนื้อขนมตาลนะคะ มีความนุ่มความฟูหอมเนื้อตาลรสชาติไม่ออกเปรี้ยวมากค่ะ กินคู่กับท็อปปิ้งคือพอดีกันเลย และโซนต่อมานะคะ เป็นโซนขนมไข่โบราณค่ะ ของร้านนี้นะคะ จะเป็นขนมไข่แบบเนื้อเค้กค่ะทุกคน มันมีความนุ่มความละเอียด ส่วนตัวหน้าขนมนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด หก หน้าค่ะ มีทั้งมะพร้าวอ่อน ข้าวโพด มะยงชิด ฝอยทอง ลูกเกด แล้วก็เผือกนะคะ ซึ่งที่ร้านเขาก็จะใส่หน้าก่อน เสร็จแล้วก็จะหยอดแป้งลงไปค่ะ ซึ่งตอนที่พี่เขาอบขนมไข่นะคะ อยากจะบอกว่ามันหอมมาก แล้ววันนี้แพรจัดแบบคละทุกหน้ามาเลยค่ะ ซึ่งหน้าเขามีให้เลือกหลากหลายมาก อันนี้ก็คือหน้าตากล่องละ หกสิบ นะคะ ส่วนตัวแพรชอบตัวที่เป็นมะยงชิดกวนกับมะพร้าวน้ำหอม แล้วตัวเนื้อขนมไข่นะคะ มีความนุ่มฟูละเอียดเหมือนเรากินเค้กแบบอบใหม่ๆเลยค่ะทุกคนไม่ติดคอ แล้วที่ร้านนะคะ มีวุ้นเป็ดมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กล่องละ เจ็ดสิบห้า บาท ส่วนอันนี้นะคะ เป็นโซนทับทิมกรอบค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้แพรสั่งแบบใส่ทุกอย่างนะคะ ในถ้วยก็จะมีทับทิมกรอบสลิมนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวกะทิกับแห้วมาให้ค่ะ ตัวน้ำกะทิของทับทิมกรอบนะคะ มีความหวานมันตัดกับน้ำเชื่อมแบบพอดีเลยค่ะ แล้วเขาก็จะใส่เป็นน้ำแข็งบด ส่วนอันนี้นะคะ เป็นหน้าตาของทับทิมกรอบค่ะ ตัวแป้งเขาไม่หนานะคะ ข้างในจะเป็นแห้วแบบกรุบกรอบ และยิ่งกินคู่กับมะพร้าวกะทิเชื่อมเนื้อหนึบๆหวานๆนะคะ ยิ่งฟิน ต่อมานะคะ เราเดินมาจัดกุยช่ายเสวยค่ะ ซึ่งที่นี่มีทั้งแบบนึ่งแบบทอดแล้วก็แบบแผ่น ปกติกล่องเล็กนะคะ ห้าชิ้น สี่สิบ สามกล่องร้อย ถ้าเป็นกล่องใหญ่นะคะ สิบชิ้น เจ็ด จ็ดสิบ ที่ร้านเขารีดแป้งออกมาแบบบางเฉียบเลยค่ะทุกคน แล้วไส้ข้างในก็ใส่มาให้เยอะดีนะคะ อันนี้ก็คือปริมาณไส้ให้มาเป็นช้อนพูนๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวไส้เขาก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ มีทั้งไส้กุ้ยช่ายนะคะ ไส้หน่อไม้ ไส้เผือก ไส้มันแก้ว แล้วก็ไส้ข้าวโพด ซึ่งทุกไส้นะคะจะห่อเป็นแป้งบางๆแบบนี้หมดเลยค่ะทุกคน แล้วพอนึ่งเสร็จนะคะ จะเป็นแป้งใสๆเห็นไส้แบบเต็มที่มากๆเลยค่ะ อย่างวันนี้แพรจัดเป็นไส้ผักกล่องใหญ่มานะคะ อันนี้กล่องละเจ็ดสิบนะ ตัวซองน้ำจิ้มนะคะเขาซีลมาแบบมิดชิดดีนะคะ รสชาติน้ำจิ้มมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานกลิ่นซีอิ๊วไม่แรง แล้วแป้งคือบางไส้เน้นๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ส่วนแบบทอดนะคะ จะเพิ่มจากแบบปกติมาอีกห้าบาทค่ะ ซึ่งปกติเขาจะเป็นแบบรวมไส้แบบนี้เลยนะคะ ไส้แน่นๆทุกตัว ส่วนเครื่องดื่มที่แพรอยากแนะนำของที่นี่นะคะ จะเป็นมะยงชิดสมูทตี้ค่ะ แก้วละหนึ่งร้อยสิบบาท ใส่เนื้อมะยงชิดปั่นมาเยอะมาก และรสชาตินะคะ มีความหวานอมเปรี้ยวดื่มแล้วสดชื่นดีค่ะทุกคน และอันนี้นะคะเป็นโซน food court ศูนย์อาหารนะคะ ก็จะมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ข้าวขาหมูแล้วก็พวกอาหารตามสั่ง วันนี้แพรจัดเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ รสชาติเขาจะมีความแบบเผ็ดหวานสไตล์ต้มยำแบบโบราณนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะเป็นโซนพวกของฝากต่างๆ ซึ่งเขานะคะก็จะมีพวกสินค้าโอท็อปนครนายก พวกเมนูจากมะยงชิดนะคะ อย่างอันนี้เป็นหมี่กรอบมะยงชิดแพรชอบมากแนะนำให้ซื้อกลับเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นพวกผัดไทยซอสมะยงชิด พวกน้ำมะยงชิด คราฟต์โซดามะยงชิด กล้วยอบซอสมะยงชิดก็มีค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นพวกของโอท็อปอื่นๆ ซึ่งของเขานะคะน่าสนใจหลายอย่าง พวกของสดของแช่เย็น แล้วก็พวกกุ้ยช่ายแผ่นแบบนี้ก็มีค่ะ มีบริการทอดให้ด้วยนะคะ ส่วนไอศครีมนะคะ มีทั้งรสมะยงชิดแล้วก็รสขนมไทยเลยค่ะ และยังมีพวกเสื้อกับพวงกุญแจที่ระลึกด้วยนะคะ ใครไปนครนายกลองไปจัดกันดู เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มเลยค่ะ